ใครฉีดน้ำหอมอะไรเนี่ยทำไมหอมขนาดนี้ sexy ตัวแม่เลย แพงรวยยั่วมากเลย ฉีดปุ๊บคนต้องหันใสๆน่ารัก สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Apple Zidery นะคะ วันนี้เห็นไหมคะ Apple แต่งหน้าจะไปไหนเอ่ย เป็นวันที่เขาจัดงาน Mardi Gras นะคะ ก็คืองานของเพศที่ 3 LGBT เกย์เลสเบียน LGBTQ นะคะ Q เหรอ LGBTQ นะคะ ซึ่งเขาจะจัดเดินขบวนพาเหรด LGBT ทั่วโลกเลยนะคะ ก็จะมารวมตัวกันที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย แล้วเขาก็จะมีเดินขบวน แล้วก็ไปเกาะติดขอบสนามนะคะ พอดีว่าเพิ่งเลิกงานนะคะ ก็เลยแบบซื้อสติกเกอร์มาแปะ แล้วก็ใส่ติดกิ๊บนิดนึง แล้วก็แต่งตัวนิดหน่อยเป็นแบบ colorful นิดนึงนะคะ วันนี้ Apple จะมาแนะนำน้ำหอมฉีดไปงานนะคะ ฉีดยังไงให้คนได้กลิ่นให้คนแบบว่าเหลียวหลัง <laughs> มามองนะคะ ว่าเฮ้ยอีคนนี้หอมอ่ะ มันฉีดกลิ่นอะไรนะ อะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำ 2-3 กลิ่นละกัน เดี๋ยวไปเลือกก่อนนะคะ กลิ่นแรกนะคะก็คือของ Paris Hilton นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็น Limited Bling Edition นะคะ ตัวนี้คือจะมีความหอม sexy เย้ายวน sexy ตัวแม่เลยอะ กลิ่นเขาก็จะมีความคล้ายๆตัวดั้งเดิมของเขาหอมมาก บางคนก็บอกว่ากลิ่นเหมือนตัวเก่าเลย แต่ว่าในโน้ตอ่ะมันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือแบบว่า sexy ตัวแม่เลยฟาดงวงฟาดงาทั้ง sexy ทั้งสดใส แล้วก็มีกลิ่นแบบเป็นแชมเปญเป็นไวน์อะไรอย่างเงี้ย คือกลิ่นดูแพงรวยยั่วมากเลยอ่ะ เลิศ ตัวที่2นะคะเป็นกลิ่น Gucci Rush ค่ะ Gucci Rush เนี่ยคือเป็นกลิ่นที่เราอ่ะมีตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยอ่ะ ก็ไม่เด็กขนาดนั้นก็คือแบบมัธยมอ่ะเมื่อก่อนที่บ้านขายน้ำหอมสมัยพี่ชายขายอ่ะตอนนี้เราขายแล้วเราก็แบบอยากได้กลิ่นที่แบบว่า sexy ไปถามที่ร้านเลยค่ะว่าอยากได้กลิ่น sexy ฉีดปุ๊บคนต้องหันทุกคนต้องมองเขาก็แนะนำกลิ่นนี้มาเลยค่ะ Gucci Rush นะคะ ซึ่ง ถ้าฉีดไปแบบปกติวันธรรมดาปกติอาจจะไม่เข้าเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างที่จะ อึ้งมาก แต่ถ้าฉีดไปงานฉีดออกงานอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นเนี้ยคือแบบว่า ดีมากเลยนะ คือเป็นกลิ่นที่เป็นมวลหนักแน่นแล้วก็ฟุ้งแล้วก็แบบว่า คือทุกคนเหลียวหลังจริงๆถ้าฉีดกลิ่นเนี้ย sexy มาก ขอบอก แล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง ใช้ยากนิดนึง ต้องแบบว่า ต้องแต่งตัวต้องแบบ ต้องมีอะไรอะฉีดได้อะไรอย่างเงี้ย กลิ่นที่ 3 นะคะ ก็คือกลิ่นนี้ค่ะ Marc Jacobs Perfect นะคะ กลิ่นนี้ก็จะเป็นกลิ่นที่ใสๆน่ารัก ใครฉีดก็ perfect แต่งตัวธรรมดาฉีดปุ๊บก็คือแบบว่า เอ้ย perfect ขึ้นมาเลยอะสวยขึ้นมา น่ารักขึ้นมาทันที กลิ่นนี้จะแบบ ออกหวานหวานสดใสนะคะ จะไม่ได้แบบ sexy เท่า 2 ตัวที่เมื่อกี้พูดมานะคะ ว่าวันนี้เราเลือกไม่ได้นะคะ ว่าเราจะฉีดกลิ่นไหนดีดังนั้นเราแบบฉีด 2 กลิ่นเลยละกัน เออ ให้มันแบบ mix and match แบบว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นของเราเฉพาะเราเองอะไรอย่างเงี้ย เออเราจะฉีด Paris Hilton นะคะ ไว้ที่ข้างบนนะ ไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นะคะ ส่วน Gucci Rush นี้นะคะเราจะฉีดไว้ที่กลางหลังเนาะกลางหลัง ถ้าเราฉีดใส่เนี้ยไม่ได้นะตัวเนี้ยบอกเลยว่าเวียนหัวตุยแน่นอน <laughs> ถ้าเกิดว่าฉีดใส่ในเนี้ย ต้องฉีดแบบข้างหลังแล้วกัน ให้คนอื่นได้กลิ่นเราไปโชยๆเบาๆหูยตอนนี้คือแบบว่าหอมมาก หอมแบบ sexy สว่างๆกลิ่นไวน์แบบหรูๆนะคะ แล้วก็มีความเซ็กซี่ของตัวเนี้ยมาตบหลังนะคะ อุ้ยตบหัวแล้วลูบหลัง <laughs> หอมมากเลยค่ะทุกคน รับรองนะคะว่าไปเดินงานนะคะ คนจะต้องแบบว่าเอ้ยใครฉีดน้ำหอมอะไรเนี่ยทำไมหอมขนาดนี้ หอมหรือว่าฉุน อันนี้ก็ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ หอมค่ะหอมสรุป เดี๋ยวเราไปงานกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ ว่างาน Mardi Gras ที่ออสเตรเลียซิดนีย์จะเป็นยังไง ไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะสามารถเข้าไปข้างในได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปข้างในเราต้องไปประมาณบ่ายสองบ่ายสามแต่ตอนนี้ประมาณ6 โมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะรีบไปแล้วนะคะ ก็ถ้ายังไง เดี๋ยวกลับมา ใส่รูปใส่คลิปให้ดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย คนเยอะมากเลย <laughs> อุ้ยตื่นเต้นไหมจ๊ะ